เพื่อนๆ คะมีข่าวดีจะบอกค่ะวันก่อนนะคะ รายการวันใหม่วาไรตี้ของ Thai PBS มาขอคลิปพี่แพรนะคะ ไปลงในรายการ TV ไปดูกันค่ะว่ามีคลิปไหนได้ไปออกอากาศค่ะ
วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมวันที่ สี่ ธันวาคมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆครับเขาถูกกำหนดให้เป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยครับเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมง่ายๆเริ่มจากตัวคุณผู้ชมเอง โดยการเอางานอดิเรกนั่นแหละฮะมาช่วยโลกของเราในการปลูกผักสวนครัว
ค่ะ
เริ่มกันที่การปลูกผักในบ้านของเรามาติดตามกันครับ
หอมแขกหัวใหญ่ที่ใกล้จะเสีย เอามาปาดหัวปาดท้ายเสียบไม้จิ้มฟัน แช่น้ำ เปลี่ยนน้ำวันละครั้ง ผ่านไป สาม สี่ ห้า วัน หัวไหนรากมาก็พาไปลงกระถางเลยค่ะ ให้น้ำแค่วันละครั้ง น้องไม่ชอบแฉะ แต่ก็ไม่ชอบหน้าดินแห้ง หาฟาง หาหญ้าแห้งมาคลุมไว้ให้ด้วยนะคะ อีกไม่นานก็จะได้กินใบหอม ปลอดสารเคมีกันแล้ว
นี่บางอันบางอย่างไม่จำเป็นต้องทิ้งมันซะทีเดียว คือนอกจากถ้ามันไม่เหี่ยวแบบโอ้โหแบบกินไม่ได้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะครับนี่เป็นคลิปที่คุณนิชาภาโชติทวีโภคนะครับหรือคุณครูแพรเจ้าของช่อง TikTok krupraesaradee ครับเขาแชร์วิธีปลูกหอมที่มันใกล้เน่าน้องยุ้ยให้เปลี่ยนมาเป็นหอมที่เอามาทำกับข้าวต่อได้ครับโดยในช่องของครูแพรส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทคนิคการนำผักสวนครัวที่เหลือจากตู้เย็นน่ะที่เรากลัวมันจะเสียเนี่ยครับมาต่ออายุให้กับมัน
ค่ะนะคะเป็นไอเดียที่ดีมากนะคุณผู้ชม คือยุ้ยได้ไอเดียใหม่และคราวหน้าไม่ทิ้งเดี๋ยวดูก่อนว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวจะนำวิธีที่ครูแพรสอนเนี่ยไปนำใช้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ่า
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมช่วยลดต้นทุนการซื้อวัตถุดิบในการทำกับข้าวของเรา
อ่า
ลดขยะจากเศษอาหารได้อีกด้วยค่ะ ใครสนใจเทคนิคการปลูกผักสวนครัวจากผักเหลือในตู้เย็นติดตามได้ที่ TikTok ของครูแพรได้เลย เห็นครูแพรทำแล้วดูง่ายมากๆคือ
น่าจะไม่ยาก
ใช่แล้วของทุกอย่างมันก็เป็นแบบสิ่งที่แบบอยู่อยู่ใกล้ตัวหน่อยนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะไปลองทำกันได้เลยนะคะ